สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผมทัพช้างศึกของเรายังโชว์ผลงานได้ดีต่อเนื่องครับซึ่งในนัดที่สองนี้ทีมชาติไทยของเราสามารถคว้ามาได้อีกหนึ่งแต้มได้สำเร็จครับรวมตอนนี้ทีมชาติไทยของเรามีสี่แต้มนะครับโอกาสเข้ารอบต้องบอกว่าสดใสมากๆครับผมซึ่งหลังจากนี้ครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียอีกหนึ่งนัดในนัดสุดท้ายครับซึ่งหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราแข่งจบครับเช่นเดิมครับก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายจากชาวอาเซียนและชาวเอเชียครับและครั้งนี้ผมนำคอมเมนต์จากประเทศที่เขาตกรอบไปแล้วครับผมเวียดนามนั่นเองครับซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าแห่งคอมเมนต์แน่นอนครับมีบางคอมเมนต์นะครับบอกว่าไทยตอนนี้ได้สี่แต้มแล้วเวียดนามของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนมีแซวกันเองนะครับบางคนก็บอกว่าเอาใหม่ให้ไปเรียนรู้วิชาให้ไปเรียนรู้เทคนิคจากคนไทยจะดีกว่าบางคนก็บอกว่าเห็นทีพวกเราควรเปลี่ยนเป็นโค้ชญี่ปุ่นน่าจะเหมาะสมกับฟุตบอลเวียดนามมากที่สุดอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนๆฟุตบอลเวียดนามต้องบอกว่าเขามีอารมณ์พอสมควรนะครับผมฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังเลยครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามจะเป็นอย่างไรไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าดูอินโดนีเซียและก็ดูประเทศไทยพวกเขาช่างมีความสุขส่วนเวียดนามกับมาเลเซียของเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วในตอนนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนไทยพวกเขาสามารถรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถเข้ารอบได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เราเองควรไปเรียนรู้ฟุตบอลของไทยให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้ ดี เอ็น เอ ของคนไทยมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเจนว่าผู้เล่นไทยมีความสามารถที่สูงและเล่นได้ดีกว่าผู้เล่นเวียดนามในทุกๆตำแหน่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแลนด์พวกเขาดูมีระดับจริงๆเตะก็ง่ายเล่นบอลก็ง่ายดูสมเหตุสมผลดูแล้วไม่เครียดเหมือนผู้เล่นเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคงเป็นที่เสื้อแน่นอนที่เวียดนามของเราเปลี่ยนแบรนด์ยี่ห้อใหม่ใช้แบรนด์เดิมก็ดีอยู่แล้วทำให้ฟุตบอลเวียดนามเล่นไม่ดีกันเลยทีเดียวต้องมาเปลี่ยนโลโก้และเปลี่ยนยี่ห้อเสื้อกันใหม่แล้วเอาเข้าไปครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามเป็นทีมที่แย่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะตามทันไทยได้เสียที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้ประเทศไทยพวกคุณโชคดีฉันบอกเลยว่าการเล่นของพวกคุณนี่แข็งแกร่งมากในตอนนี้ความกระหายของผู้เล่นชาวไทยมีมากกว่าผู้เล่นเวียดนามหลังจากจบทริปนี้ฉันบอกเลยว่าไทยจะอยู่อันดับท็อปร้อยของโลกส่วนเวียดนามของเราเตรียมเปลี่ยนโค้ชอีกครั้งหนึ่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยพวกคุณเล่นได้ดีมากสมควรแล้วที่จะเป็นอันดับท็อปร้อยของโลกพวกคุณได้หนึ่งแต้มกับเกมนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากส่วนเวียดนามและมาเลเซียจะขอกลับไปก่อนตามนั้นครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาถึงแม้จะเล่นเกมรับแต่พวกเขาเล่นได้ใจฉันมากคอมเมนต์ต่อมาแฟนเวียดนามบอกว่าเวียดนามของเราเหมาะสำหรับแชมป์อาเซียนยิ่งนักคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้ไทยโชคดีและผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายผู้เล่นของไทยเนี่ยมีความฉลาดมากในการเล่นส่วนผู้เล่นเวียดนามของเรามันช่างตรงกันข้ามกับพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งต้องมีทั้งเกมรุกและเกมรับที่ดีส่วนไทยในวันนี้ทำได้ทั้งสองอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขากำลังกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้บางทีการแข่งขันในครั้งนี้พวกเขาอาจจะสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ก็ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นประเทศไทยกองเชียร์ประเทศไทยพวกเขาดูมีความสุขมากส่วนแฟนบอลเวียดนามและผู้เล่นเวียดนามช่างตรงกันข้ามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยหลังจากนี้เขาจะประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องโค้ชคนใหม่ของไทยพวกเขาสามารถแก้เกมและทำให้ฟุตบอลไทยพัฒนาได้ดีส่วนตุติเย่ของเราทำให้เวียดนามตกต่ำลงใจเย็นๆนะครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแมตช์นี้พวกคุณเล่นได้อย่างดีมากฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยฉันหวังว่าอินโดนีเซียจะเป็นอีกประเทศหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะประกาศศักดาให้ทีมจากเอเชียได้รู้ครับขอให้เป็นอย่างนั้นครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมเวียดนามของเราในตอนนี้คงเหมาะกับฟุตบอลอาเซียนมากกว่าเพราะโค้ชของเราไม่เหมาะที่จะแข่งขันในระดับเอเชียคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสมอแมตช์นี้ไทยกำลังก้าวสู่ร้อยอันดับแรกของโลกส่วนเวียดนามของเราอยู่ร้อยอันดับแรกของโลกมานานแล้วแต่ไทยเองยังไม่เคยเข้าสู่รอบลึกๆเลยนะไม่เหมือนเวียดนามเวียดนามสามารถเข้าสู่รอบลึกได้แล้วครับตามนั้นครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละมันคือเวอร์ชั่นใหม่ของประเทศไทยภายใต้การคุมของ อิชิอิ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกคุณได้จองที่นั่งสำหรับรอบต่อไป ส่วนเวียดนามของเรากำลังจองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านแหมทำไมพูดอย่างนั้นนะครับผม อย่างไรก็เป็นกำลังใจกับเวียดนามนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันยินดีกับประเทศไทยด้วย แต่ฉันหวังเป็นยิ่งว่าอินโดนีเซียจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แอดก็ขอเชียร์อินโดนีเซียด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามเองเจอโอมานมาสองครั้ง แต่ก็แพ้ แต่วันนี้ฉันดูผู้เล่นไทยเล่น ฉันกลับรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย อินโดนีเซียคืออีกทีมหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะมีโอกาสผ่านเข้ารอบสุดท้าย และคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยจริงๆแล้วพวกเขามีผู้เล่นที่แข็งแกร่งมาอย่างยาวนาน แต่โค้ชหลายคนไม่สามารถดึงศักยภาพของพวกเขามาได้ อิชิอิอาจเป็นโค้ชที่เหมาะสมกับประเทศไทย และเป็นโค้ชที่ดีที่สุดกับประเทศไทยก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จบไปแล้วครับ คอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนาม ภายหลังจากที่เราเสมอโอมานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม และหลังจากนี้ครับ ทัพช้างศึกของพวกเราจะลงแข่งขันในนัดต่อไป ต้องบอกว่าเจอทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในสายนี้ก็ว่าได้ครับ ซาอุดีอาระเบียครับ ซึ่งไทยของเราจะลงทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่ทุ่มครับผม ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ในนัดนี้ธีราทรบุญมาทันของเราเจ้าอุ้มกัปตันของเราไม่ได้ลงสนามครับ เพราะว่าสะสมเหลืองครบสองใบแล้วครับผม แต่อย่างไรฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนครับ อย่าลืมมาช่วยส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้กับทัพช้างศึกของเรานะครับผม ขอกำลังใจกับทัพช้างศึกของเราหน่อยครับผม ช้างศึกสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม